คุณชูวิทย์ ถ้าแกแกป่วยเป็นมะเร็งอยู่นะฮะอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เมื่อวานนี้ก็มีคนปล่อยข่าวลือกันทั้งวันนะครับ ว่าชูวิทย์ตายแล้วบ้างนะเออนะฮะซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับคุณสรยุทธ์ เพื่อนสนิทคุณชูวิทย์ก็ได้พูดชัดเจนนะครับว่าชูวิทย์ยังไม่ตาย นะเออนะผมเองก็ในฐานะเป็น เอฟ ซี ชูวิทย์ นะครับก็อยากให้คุณชูวิทย์นั้นสุขภาพแข็งแรง นะสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเพิ่งตายครับรักษาให้หายนะ นะคนดีๆอย่างคุณชูวิทย์นะมีประโยชน์กับประเทศชาติ แฉหลายเรื่องหลายราวนะจนประสบความสำเร็จ ที่เห็นชัดๆก็คือเรื่องพวกจีนเทาฮะแฉจนดำเนินคดีส่งฟ้องศาลคดีอยู่ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ยึดทรัพย์ได้เป็นร้อยล้านพันล้าน นะครับก็คงไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับว่าคดีอะไรนะครับลองเข้าไปดูใน Google นะพิมพ์คำว่าจีนเทาชูวิทย์แฉนะครับ นะแล้วก็การแฉของชูวิทย์ ก็จะไม่เหมือนกับนักร้องนักแฉคนอื่นๆ นะครับคือการแฉของคุณชูวิทย์เนี่ยแกแฉเสร็จแล้วก็ แกเอาจริงเอาจังแกไม่เอาตัง นะครับแกเอาจริงเอาจังไม่เอาตังเพราะฉะนั้นแกก็จะเอาพยานหลักฐานไปให้ตำรวจ นะครับแล้วก็เปิดเผยชื่อจริงนามสกุลจริงไม่ต้องชื่อย่อกอไก่ถึงฮอนกฮูก นะครับหลังจากนั้นแกก็ไปเป็นพยาน ดำเนินคดีจนถึงที่สุดไปพบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอาจริงเอาจังไม่เอาตัง นะครับนะแฉ แฉไปแต่ไม่ไถบางคนก็แฉไปไถไป นะเวลาไปยื่นคำร้องก็กระดาษแผ่นเดียว นะครับพอถึงเวลาตำรวจเรียกไปสอบปากคำก็ไม่ยอมไปให้ปากคำทำให้ไม่มีพยานหลักฐานในการดำเนินคดีได้ จนถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการแฉเพื่อตบทรัพย์นะครับนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของคนทั่วไปซึ่งผมไม่ได้หมายถึงใครนะเพราะว่านักแฉนักร้องเดี๋ยวนี้เต็มบ้านเต็มเมืองครับ นะหลายๆคนเอาเรื่องไปร้องเรียนนะนะครับมีแค่สำเนาข่าวแผ่นเดียว <coughs> นะครับนี่ผมจะเล่าให้ฟัง ไปร้องปปชเนี่ยฮะ ไปร้องสสเนี่ยอย่างกรณีของคุณอดีตสสอนุรักษ์ นะลูกความผมเนี่ยก็มีนักร้องชื่อดังเนี่ยเอาไปแฉครับตัดข่าวไปแผ่นเดียวแล้วไปร้องครับ นะครับแค่นั้นเองฮะเนี่ยสสอนุรักษ์เนี่ยแผ่นเดียวครับไม่มีหลักฐานอะไรเลยเห็นมีมีการนำเสนอข่าวก็ตัดข่าวไปแล้วก็ไปร้อง ท่านอดีตสสอนุรักษ์ลูกความผมเนี่ย นะครับนี่ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเดี๋ยวนี้ ง่ายนิดเดียว ถ้าเราอยากรวยทางลัดนะครับใครที่ไม่มีอะไรทำว่างๆนะใจถึงหน่อย เป็นคนใจถึงเป็นอะไรเงี้ยก็เห็นข่าวเขาเอ่อกำลังนำเสนอข่าวเช่นบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อนะเราก็ตัดข่าวไปแผ่นหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปร้องเรียน นะครับเนี่ย นะก็ไปร้องเรียนแค่นี้เดี๋ยวก็ได้ตังค์ใช้แล้วนะ ใครที่ก็เดือดร้อนใครกลัวเขาก็โอนตังมาให้ อันนี้ก็เรียกว่าอาชีพนักแฉนะฮะสำหรับบางคนผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครแต่สำหรับคุณชูวิทย์เนี่ย นะคุณชูวิทย์จะไม่ใช่อย่างนั้น แกแฉแล้วแกเอาเข้าคุกเลยนะครับนะอ่าอ่านะครับแกแฉหมดอ่ะหลายคนก็โดนแฉไป นะโดยเฉพาะเรื่องจีนเทาเนี่ยถือว่าทำสำเร็จ นะครับแล้วยังมีไอ้ตำรวจแถวห้วยขวางตั้งด่านตั้งด่านแล้วก็ไปเรียกเงิน จากผู้หญิงชาวไต้หวัน บุหรี่ไฟฟ้าอันนั้นก็ติดคุกไปแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงาน นะผลงานของคุณชูวิทย์นะครับที่ว่า แฉแล้วไม่รับตังค์ แต่ถ้าแฉแล้วรับตังค์มันก็ไม่มีหลักฐานแล้วครับเอาผิดอะไรใครไม่ได้สักคนเนี่ย ไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าแฉไปไถไปนะครับนะเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนก็ติดตามดูนะครับว่าการแฉในในในยุคปัจจุบัน มีการแฉกันเยอะมากซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะฉะนั้นเมื่อท่านแฉแล้วท่านต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด นะไม่ว่าการดำเนินคดีถึงที่สุดแล้วจะเอาผิดใครได้หรือไม่แต่ท่านต้องเอาให้ถึงที่สุดต้องทำเหมือนคุณชูวิทย์ นะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณชูวิทย์ด้วยนะครับเนี่ยเห็นภาพแล้วเนี่ยโกนผมหมดเลยนะครับก็ ก็เป็นห่วงสุขภาพแก นะครับอยากจะให้กลับมาแฉใหม่นะฮะเพราะบ้านเมืองต้องการคนที่แฉ แฉแล้วก็เอาคนติดคุกได้นะครับอย่างเช่นคุณชูวิทย์อืมนะนะครับ จุกรูจุกรูนะครับเนี่ยนะแต่ก็แกยังไม่ตายนะครับอย่าไปปล่อยข่าวนะบางคนบอกตายแล้ว อะไรต่ออะไรต่างๆนะติดตามข่าวอย่างมีสติอันนี้ก็เรื่องแรกนะฮะ นะครับเรื่องต่อไปก็เบาๆหน่อยแต่ก็แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจกรณีตำรวจ นะได้รับแจ้งว่ามีคนคลุ้มคลั่งจิตเวช นะครับก็ขับรถสายตรวจนะครับไปรับที่จังหวัดเลยนะฮะ หลังจากนั้นก็พาตัวคน คนบ้าคลั่งเนี่ยนะครับคนเป็นโรคจิตเนี่ยนั่งด้านหลัง รถกระบะตำรวจมาเพื่อจะไปส่งโรงพยาบาล แต่ปรากฏว่า นะครับระหว่างทางเนี่ย คนบ้าเนี่ยก็ นะมาแย่งพวงมาลัยทำให้รถเสียหลัก รถคว่ำตำรวจเสียชีวิต นะ หนึ่งนายแล้วก็บาดเจ็บสี่คนอันนี้ก็เป็นข่าวที่น่าเสียใจนะครับทุกวันนี้คนบ้าคนคลั่งเนี่ยมันเยอะ นะแล้วก็ตัว ญาติพี่น้องก็ไม่รู้จะทำยังไงจะจับไปส่งโรงพยาบาลก็ยากก็พึ่งพาตำรวจ พอพึ่งพาตำรวจไปก็ ตำรวจก็พานั่งข้างหลังแต่ไม่ได้ใส่กุญแจมือ นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่คนร้ายไงพอไม่ใส่กุญแจมือปุ๊บ นะคนบ้าคนคลั่งนี่ก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งมาก็ปีนมาแล้วก็แย่งพวงมาลัย นะทำให้รถเสียหลัก พลิกคว่ำ ตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งรายบาดเจ็บสี่คนอันนี้ก็เป็นเรื่องเศร้านะฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าตำรวจน้ำดี นะควรสรรเสริญควรยกย่อง นะครับผมเชื่อนะครับว่าในสำนักงาน ตำรวจแห่งชาติเนี่ย มีตำรวจดีๆเยอะแยะมากมาย สองแสนคนเนี่ยผมว่าคนดีเยอะ ส่วนตำรวจที่ไม่ดีตำรวจบัญชีม้าตำรวจฟอกเงินตำรวจรับสวย ก็น่าจะเป็นตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจวาสนาถ้าตำรวจที่ไม่มีไม่ได้เป็นระดับผู้บัญชาการผู้การผู้กำกับ ผมว่าโอกาสจะไปรับสวยรับเงินคงยาก นะครับผมได้มีโอกาสได้คุยกับ น้องๆเพื่อนๆตำรวจเนี่ยหลายคนเนี่ย เขาโทรศัพท์มาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าอาจารย์ครับ เวลาจัดรายการเนี่ยอยากจะให้ความเป็นธรรมกับตำรวจด้วย เพราะตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดีสองแสนกว่าคนเนี่ยแต่มันก็จะมีในแต่ละโรงพักแต่ละกองบัญชาการแต่ละ จังหวัดมันก็มีคนไม่ดีบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่อยากจะให้กำลังกำลังใจตำรวจดีๆมีเยอะครับ เช่นตำรวจจราจรเนี่ยทางหลวงแถวๆลพบุรีหรืออะไรอ่ะ ช่วงสงกรานต์นี่ก็โดนรถชนไปบาดเจ็บสาหัสอันนี้ก็เป็นตำรวจดียากจนครับตำรวจพวกนี้หนี้สินเยอะ นะตำรวจที่ก็โทรมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าตำรวจกับครูเหมือนกันเลยหนี้เยอะ ครูก็สอนหนังสือหนี้ก็เยอะตำรวจก็หนี้เยอะ นะตำรวจส่วนใหญ่ยากจนมันจะมีตำรวจไอ้ที่ร่ำรวยเก็บสวยเก็บอะไรต่างๆที่เป็นข่าวเนี่ยตำรวจเขาเล่าให้ฟังเฉพาะตำรวจระดับ ผู้กำกับผู้การผู้บัญชาการอะไรพวกนี้มีอำนาจ แล้วก็บางคนบางท่านก็ใช้อำนาจในทางมิชอบเก็บสวย บ่อนการพนัน นะพนันออนไลน์ต่างด้าวทางหลวงอะไรต่างๆบางบางคนบางท่านซึ่งหาพยานหลักฐานยากในการดำเนินคดีคนเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นคนที่ร่ำรวย นะบางคนร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอะไรต่างๆนะเขาเล่าให้ผมฟังจริงเท็จยังไงผมไม่รู้อะพี่น้องก็ดูแล้วกันละตำรวจแต่ละคนเงินเดือนระดับพลเอกเงินเดือนแสนกว่า มีเงินให้ลูกน้องใช้จ่ายในการสืบสวนสอบสวนเดือนละล้านกว่าบางคน เยอะแยะ บางคนมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย นะครับนะนะครับที่เป็นข่าวเป็นคราวกันก็เยอะแยะหลายคนนะ แล้วก็การแฉการอะไรต่างๆก็ตัวย่ออยู่นั่นนะตัวจริงไม่มี นะการแฉตัวย่อแล้วไม่แฉตัวจริงก็แสดงว่าอะไร ต้องการตบทรัพย์เขาหรือเปล่า นะนักร้องเดี๋ยวนี้ก็มีนักนักร้องดีนักร้องตบทรัพย์ ร้องร้องเสร็จก็ไปเรียกเงินเรียกทองเขา นะเห็นข่าวกันแล้วนะ นะครับนะร้องเสร็จปุ๊บ คนไหนกลัวก็เอาตังค์มาจ่ายอะไรเงี้ยนะ นะบางคนก็แขวนหน้าบ้านบางคนก็โอนเข้าบัญชีบางโอนก็เข้าบัญชีพรรคพวก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ละพัฒนาครับ การทุจริตคอร์รัปชันก็โอนเข้าบัญชีม้า ทั้งที่ตำรวจมีหน้าที่ปราบปรามบัญชีม้าแต่ก็มีตำรวจบางคนใช้บัญชีม้าเสียเองตามที่เป็นข่าวใหญ่ นะครับคดีบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อเนี่ยนะทั้งสองบิ๊ก นะ ก็ถูกกล่าวหาว่ามีลูกน้องใช้บัญชีม้าทั้งคู่นะครับ ส่วนจะผิดหรือถูกก็รอศาลตัดสินทั้งบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ <coughs> ตามรัฐธรรมนูญ <coughs> มาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสอง นะครับทั้งบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อนะครับ รัฐธรรมนูญสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่า จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเพราะนั้นก็ เวลาเราพูดถึงบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อเราก็ต้องบอกว่าผู้บริสุทธิ์เขาคือผู้บริสุทธิ์เขาถูกกลั่นแกล้งเขาถูกใส่ร้ายเราต้องไปแนวนี้ไปก่อน เพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยรับรองคุ้มครอง บุคคลที่ถูกดำเนินคดีอาญานะครับนะบุคคลที่ถูกดำเนินคดีอาญา ให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนผู้กระทำความผิดมิได้อันนี้คือรัฐธรรมนูญนะก็ฝากไปยังบิ๊กโจ๊กและบิ๊กต่อก็สู้คดีกันต่อไปครับ นะสู้กันต่อไปนะครับ นะครับแต่การจะสู้คดีก็ให้นึกถึงคำพูดของพี่ชูวิทย์นะ สู้ติดแน่ แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณจุกรูนะครับ นะถ้าเราทำผิดแล้วเราสู้เนี่ยติดคุกแน่นอน นะ และถ้าแพ้ติดนานเลยศาลไม่ลดโทษ ถ้าเราทำผิดและรับสารภาพ ศาลลงโทษพอประมาณก็คือลดโทษตามกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปด เพราะนั้นก็ฝากบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อนะครับถ้าทำผิดสมมุตินะสมมุติทำผิดให้รับสารภาพ นะอย่าเป็นผู้ร้ายปากแข็งอย่าสู้คดี จนจำนนต่อหลักฐานไม่มีเหตุบรรเทาโทษ โทษหนัก นะแต่ถ้าถ้าบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อไม่ได้ทำผิดก็สู้แม่งไปเลย นะสู้ไปเลยครับ หัวชนฝาไปเลย นะสู้ตั้งแต่การออกหมายเรียกไม่ชอบไม่ใส่ยศไม่ใส่ตำแหน่ง นะครับนะแล้วก็สู้ไปเลยหมายจับก็ไม่ชอบไม่ใส่ยศไม่ใส่ตำแหน่งสู้ไปเลยตำรวจไม่มีอำนาจสอบสวนอืมนะ ฟ้องร้องตำรวจ นะครับแจ้งความจับพนักงานสอบสวนอัดเข้าไปเลยครับ ถ้าคิดว่าสิ่งที่ เอ่อเราทำนั้นเป็นการใช้สิทธิ์โดยสุจริตก็ฝากไปยัง บิ๊กโจ๊ก นะครับสู้เต็มที่ไปเลยบิ๊กต่อกันเหมือนกันก็สู้กันเข้าไป นะเอาให้เต็มที่ถ้าคิดว่าเราไม่ได้ทำผิดนะแต่ถ้าเราทำผิดพยานหลักฐาน ชัดเจนนะผมว่ารับสารภาพดีกว่า นะครับรับสารภาพเดี๋ยวเดียวออกจากคุกแล้ว นะครับแป๊บเดียว นะครับไม่ต้องไปอะไรมากแป๊บเดียวติดคุกเดี๋ยวนี้สบายครับส่วนใหญ่เนี่ยก็เท่าที่ผมถามเจ้าที่ราชทัณฑ์มานะเขาบอกว่า นะติดคุกเสร็จรับสารภาพอะไรจบคดีถึงที่สุดก็ลดโทษลดโทษทุกปีนะ นะครับก็ ติดคุกประมาณหนึ่งในสามสิบปีแล้วก็ติดสักสามปี นะถามเจ้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยพรรคพวกกันเขาเล่าให้ฟัง